โอ้ล่วง แม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอทันจิโร่ เออกูสับ ทำไมกูหมุนขึ้นเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันปานวารี เฮ้ยใครใช้วะ ปานใครไม่มีคนใช้ปานตะวันเมื่ออยู่นิ่งๆดิอุ้ยโดนเสยโดนเสย มาดิมั่วไปหมดฮะมั่วไปหมดนะแบบนี้แบบ <laughs> แบบนี้เฮ้ยกูโดนปานกียูอีกแล้วไอเวนเจ็บหัวไหล่ จะตายแล้วเป็นตัวอื่นมั่งดีกว่านะเป็นเนซึโกะมั่งดิฉันคือเนซึโกะ ใส่เลยเย็ดมาดิกระทืบพี่ตัวเองเออกูจะตายอีกปะเนี่ยมาลองท่าอื่นนะท่าที่สองนี่คืออะไร สับไปเรื่อยสับไปเรื่อย ใส่ใส่ไปเลยโดเตะโดเตะเอาตายกันหมดแล้ว อุ้ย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 เอ้ยไซสึมึงทำกูอย่างนี้ได้ไงเนี่ยสัดเลยกัน โอ้โหกูโดนไซสึโอ้ไซสึมึงโกงเกินน่ะไม่ได้การแล้ว นี่ไง ทำไมวะทันจิโร่เหรอ โอ้